ทุกครั้งที่ได้รับรางวัลก็จะมีความยินดีนะครับ แต่ครั้งนี้ก็จะแตกต่างออกไป เพราะว่า ไม่คาดคิดว่าจะได้รางวัลชนะเลิศนะครับ ตอนส่งเข้าประกวดก็ บอกสำนักพิมพ์ว่า1 ใน 3ก็พอแล้ว แต่บังเอิญมีข่าวแว่วว่าปีนี้ เขาจะมีรางวัลชนะเลิศรางวัลเดียว ก็ แต่พอทีหลังก็ประกาศมามีทุกรางวัลก็ ต้องขอบคุณ Seven Book Award ที่ยังคงทุกรางวัลเอาไว้นะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นนิยายซึ่งก็เป็นนิยายเกี่ยวกับทะเล แต่ว่าคือเป็นทะเลที่ไม่เคยเขียนนะครับ จุดเด่น ตามภาษาคนเขียนที่พอจะ มีความจงใจสร้างสรรค์ออกมาก็คือจะ ผสมผสานไว้ในหลายด้านนะครับ ทั้งด้านฆาตกรรม ด้านชีวิต ด้านวิถีชีวิต ด้านความรักความผูกพัน ด้านการผจญภัยอะไรต่างๆ ซึ่งก็จะ รวมไว้แล้วก็คือถักร้อยเป็นเนื้อเดียวกัน ให้มีความสนุกสนานแล้วก็ มีพลังของวรรณศิลป์ สำหรับการเขียนหนังสือก็คือมันต้องเริ่มจากใจรักนะครับ ถ้ามีใจรักแล้วก็คือมันหาทางไปของมันได้เอง ที่สำคัญก็คือความมานะพยายามนะครับ เพราะว่าคือการเขียนหนังสือก็คือเป็นงานศิลปะ งานศิลปะก็คือมันต้องขัดเกลาตัวของคนผู้สร้างก่อน ก่อนจะไปขัดเกลาสิ่งอื่นนะครับ ไม่ใช่จะสำเร็จได้ ในเร็ววันหรือเร็วปี แต่มันต้องมีการเพาะบ่ม มีการเดินทาง และก็ รักจริงนะครับ รักจริงแล้วคือมันไม่ทอดทิ้งเส้นทางของตัวเองไปง่ายๆนะครับ ทุกคนประสบความสำเร็จได้หมดนะครับ เขาจึงบอกว่าคือถ้าคุณตั้งความหวังอะไรไว้ คุณต้องก้าวเข้าหามัน เพราะว่าจุดหมายและความหวังมันจะไม่ก้าวเข้าหาคุณ